ขวยขุดไม่ครับพี่น้อง สวยสุดๆเลย สวัสดีครับผมพี่น้อง โอ้โห อลังการสุดๆครับ ทางหนูเรียนมึงพี่น้องเรียนเป็นเรียนนะ มึงครับผม <laughs> แบบนี้ก็สวยดีครับ บักยาตั้งแต่เมื่อไหร่ตะบาน ปักเต็มแขนอยู่บักยา ภูเผาครับที่ใต้ครับพี่น้อง ภูเผาก็เก้าดอก เก็บเศษมันมา ล่องมือครับ งามคักมือนี้ ป้าบอกมาครับเป็นหน้าหมายหน้าป้า ป้ามาเห็นขวยหนู แบบนี้ก็เข้าแก๊ปเราเลย แล้วก็เบี้ยวแต่พี่น้องหลังนี่ เบี้ยวบักย่างครับ ต้องบิดก่อน อืม มันไม่อยากเสียบกระปูหลายเที่ยกระปูเก่าเหรอ โอ้ยบ่คือดอกพี่น้อง เดี๋ยวขอแต่งกลับกัน หืมได้แล้ว ทางบักยางงาม คนละคุย เนี่ย พี่น้องมึงทางมันเรียน อือ มึงครับผม เรียนจนแปน ไม่เรียนจนแปนครับผม ขี้ไต้น้ำกันพี่น้อง ขี้ไต้ ทั้งขี้ไต้ทั้งบวงทั้งกลับแล้วครับมานี่ อัดมันเข้าไป ห้อยเรียนจนทางเดี่ยม โอ้สายนี่ก็บ่ดีครับ พี่ตะห้อยหนูเรียนเลยพี่น้องทางไหน เดี๋ยวขอใส่ก่อนครับ ที่คำ หวยขุดไม่ครับพี่น้อง สวยสุดๆเลย โอ้อยากใส่ อยากหางบ่วงน้ำเด้ หางบ่วงน้ำ นี่หลังสุดท้ายอยู่นี่พี่น้อง ห้อยเรียนจนเปลี่ยนหมด แต่ละหลังหนึ่ง หลังหนึ่งอยู่ซื่อนี่ โอ้หนูหลายพี่น้อง มาเดี๋ยวมาเบิ่งจักเทีย นี่ละไม้ที่เขาใส่เบ็ดดีๆเหยื่อเขียดอีโม เหยื่อเขียดอีโมเหยื่อเขียดเดียนกับมาใส่แต่นี่ละ เฮียหูวัน หูหลายพี่น้อง มึง ห้ามครับบัว เนาะ เพื่อบ่วง ใส่บ่วงไว้อีก ครับประมาณ สิบกว่าหลังครับผม พี่มีหูหนึ่งอยู่นี่เลยพี่น้องนี่ มาขุดไว้ คิดว่ามันต้องเรียนมานี่แหละ แล้วมันก็จะมาเข่า บ่วงเฮาเพีย หูหนึ่ง เนี่ย มันเรียนไปจังสิ นี่ใส่บ่วงไปอีกก่อนเจอกันมื้อเช้าครับ ที่เด็ดเลยมื้อนี้ สวัสดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้ากันตั้งสี่หกโมงเช้า ได้เวลา อีกแล้วอากาศหนาวๆพี่น้อง <coughs> น้ำเช้าเย็นๆ หน้าป่าครับผม ดักหนูหน้าป่า ทางแปลน <coughs> เหลี่ยมทางแลนจนเหลี่ยม บอกเลย ว่าเหยื่อเฮานี่ติ ขี้ไต้ กับปูตัวเก่าๆครับผมกับบ่วง ผมสิบ่ถอดออกนะครับ ใส่ไว้ โอ้บ่วงคือบ่ตีงอ่ะ บ่วงพอพานเลยพี่น้อง เฮ้ย พานบ่วง โอ้ย พานบ่วง ทางคือบ่ถือครับ เพี่ย หนูใหญ่ตัวนี้ โอ้หนูใหญ่พานบ่วงพี่น้อง ข้างนี้บ่พานเดี๋ยวค่อยเฮ็ด พี่นี่ก็พาน โอ้ยมันพานหมดเลยพี่ หนูใหญ่พานบ่วง แต่ว่าบ่ถือครับผม กับเฮาบ่เข้า โอ้ยบ่เข้าครับ พานแบบนี้มันแล่นทางใหม่เลย หนู มันแล่นทางใหม่เลย ถ้ามันพันบ่วงแล้ว ใส่ไว้อยู่ นี่ กลับบ่ยอมเข้า โอ้ยบ่เข้ากลับครับผม เพี่ย เฮ้ยถือจุพุ่น ถือบ่วงครับผม นี่ มันต้องผู้ชายคนนี้ หูเท้าพี่น้อง นี่ เข่ากลับว่าเข่ากลับ มันต้องเจอบ่วง บ่วงหมาน หนึ่งแต้มน้อยๆเดี๋ยวบนแรกแถวบวกมาหาใส่หรอกพี่น้อง ตรงนี้อีกแล้วแถวนี้เดี๋ยวยามมึงกัน ฮะ มันเอาห้อยมันแลนอยู่ข้างกันแท้ มันต้องแลนไปทางนี้ เดี๋ยวหาใส่แถวนี้อีกมาแรงครับ ไปลุ้นกันต่อ โอ้ยทานบ่วงอยู่หันไหมพี่น้อง เอาเหยื่ออย่างมาใส่หน่อย แรง บัวขาว บัวขาวครับผม กระปูกับบัวขาว เหลือใจเถอะเนาะ กับดักเข้าเนี่ย ขี้ไต้กับบัวขาวครับพี่น้อง ถือตะบ่วง นี่ใส่แบบต่อเนื่องเลย นี่นี่ ใส่กลับไปทั้งที่ละ นี่ทางเรียนบอกย่างงามเลยนี่ สิไปใส่บ่วงเอาดอกนี่ ถอนกลับออกดีกว่า ทางมันงามแถวนี้ หลังสุดท้ายครับ เออบ่ถือพี่น้อง ได้ตัวเดียว หนูบ่เข้ากลับ หนูเข้าตะบ่วง เดี๋ยวบ่วงมาใส่ มาแรง ครับเดี๋ยวหาเหยื่อใหม่มาใส่ลองมึง โอ้บักหญ้าก็หลาย บ่วงบักหลายหลังผ่านหมดเลยพี่น้องครับ เงือดแท้ ว่าถือจักหลังวันนี้ไหม ว่าคุงยุงคุงยุงอยู่จักหลังเลย แต่เฮ็ดไม้มือแรงพุ่นละ ว่าเฮ็ดยามนี้หรอก โอ้ยบักหญ้าครับผม หญ้าปากข้างเกง ไปพี่น้อง นี่มันแดนฟังพี่พร้อมดิบ่ได้ใส่ไว้วัน สรุปผลงานพี่น้องครับมาตรฐานเฮาแล้วมื้อนี้ ไอ้หนุ่มแต้มเดียวคือเก่าครับผม นี่ ถือบ่วงเลยครับนี่กลับบ่ถือเลย ผมเอามาใส่กลับเอา บ่ทันได้ถอดออกใส่ตัวเดี๋ยวสิหาหาหมายใหม่ใส่อีกมื้อแลง <coughs> ลองเอาเหยื่อเข่ามาใส่มั้งพี่น้อง เปลี่ยนเหยื่อ ไปเรื่อยๆแล้วก็เอาบ่วงมาใส่ พานบ่วงย่างคักไหม มึงได้รุ่นนี้มาตัวเดียวหนึ่งนี่ ไป ก็ถือว่าพอได้อยู่ก็ถือว่าบ่พลาดแล้วพี่น้อง บ่มีคำว่าพลาดดอกแต่ว่าได้ตัวเดียว <laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กำลังแรงใจด้วยพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณหลายๆ แจ๋วอยู่หนึ่งแต้มเห็นว่าก็ได้ดีก็บ่ได้ มาตรฐานไอ้หนุ่มแต้มเดียวเหมือนเดิมจ้า